ใครที่ไลฟ์ติดตะกร้าขายของแล้วทำผิดกฎบ่อยๆ หรือใครที่ดูแลห้องไลฟ์ไม่ทั่วถึง หรือเราอยากจะมีคนดูแลอารักขาในห้องไลฟ์ฟังคลิปนี้เลยค่ะ พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาบอกว่าต้องทำยังไง ต่อให้วันนี้ช่อง TikTok ของเรายังไม่มีผู้จัดการมาดูแล แต่เราทุกคนมีคนดูแลในห้องไลฟ์ได้ค่ะ คนที่ดูแลห้องไลฟ์เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆ ผู้ควบคุมในห้องไลฟ์มีได้หลายคน แต่แต่ละคนเนี่ยจะต้องมีหน้าที่อย่างน้อยหนึ่งอย่างขึ้นไป หน้าที่ของผู้ควบคุมไลฟ์มีอะไรบ้าง เวลาที่มีคนเข้ามาในห้องไลฟ์เนี่ยที่เราทักทายเพื่อนๆไม่ทัน ผู้ควบคุมไลฟ์ก็สามารถที่จะพิมพ์โต้ตอบหรือพิมพ์ทักทายเพื่อนๆได้ด้วย แล้วก็ยังเปิดหรือปิดการแสดงความคิดเห็นได้ ปักหมุดความคิดเห็นได้ แล้วถ้าเกิดในไลฟ์เราเนี่ยมีใครมาก่อกวน หรือมีคนที่มาป่วนในห้องไลฟ์เนี่ยผู้ควบคุมไลฟ์ก็สามารถที่จะปิดกั้นหรือบล็อกบัญชีนั้นๆได้ด้วย และถ้าเกิดบางไลฟ์ที่เราติดตะกร้าขายของบางทีเนี่ยเราพูดสินค้าแล้วเราลืมปักหมุด แบบนี้ทำให้เราเสียโอกาสในการขายของ ผู้ควบคุมไลฟ์เนี่ยก็จะช่วยปักหมุดให้เรา หรือบางทีเราพูดสินค้าเสร็จแล้วเราลืมเอาหมุดลง หรือปักตะกร้าสินค้าไม่ตรงกับที่เราพูด ผู้ควบคุมไลฟ์ก็จะช่วยดูแลตรงนี้ได้ด้วย แบบนี้จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงในการทำผิดกฎ TikTok Shop นอกจากนี้ผู้ควบคุมไลฟ์ยังเพิ่มหรือนำแขกรับเชิญออกจากห้องไลฟ์ได้ด้วย และก็ยังตั้งค่าให้ผู้ควบคุมไลฟ์เนี่ยลบความคิดเห็นติดดาวได้ด้วย ไปดูเลยค่ะว่าทำยังไง ก่อนที่เราจะกดปุ่มสีแดงเริ่มไลฟ์เราไปกดปุ่มการตั้งค่าก่อนเลยค่ะ ที่ทำสัญลักษณ์มือเอาไว้ เขาจะขึ้นหน้านี้มา เราไปกดปุ่มผู้ควบคุมเลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มรูปคนที่มีสัญลักษณ์บวก ก็จะขึ้นรายชื่อเพื่อนมา รายชื่อตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้ใครเป็นผู้ควบคุมดูแลไลฟ์ของเราเนี่ยกดปุ่มเพิ่มที่อยู่ท้ายชื่อเพื่อนคนนั้นๆ ถ้าเกิดไม่มีรายชื่อเพื่อนขึ้นมา เราไปพิมพ์ได้สมมุติพี่เปิ้ลอยากให้พี่อีทเป็นผู้ควบคุมไลฟ์พี่เปิ้ลพิมพ์คำว่าพี่อีทพิมพ์ยังไม่ทันจบดี ชื่อพี่อีทก็ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ไปกดปุ่มเพิ่ม เราให้พี่อีทเนี่ยช่วยเป็นผู้ควบคุมไลฟ์ให้เรา แล้วตอนที่เพื่อนๆไลฟ์แบบอยากให้มีผู้ควบคุมมาช่วยดูแลไลฟ์ไหมคะ